บ่นอนางแอบแต่งตั้งเจ้าเป็นแรงใจ เก็บรอยยิ้มมาซ่อนไว้ที่ซิมการ์ดใจเติมไฟให้ฝัน เช่าห้องข้างซอยคอยรถเมล์ที่ป้ายเดียวกัน อายรู้มาว่าสองเฮานั้นมีส่วนคล้ายกันคือฝันปืนฝุ่น สวัสดีครับ ทุ่มแรงเป็นทุนอยู่แบบต้องลุ้นทุกเดือนทุกวัน กี่หวังก็พังอย่างนั้นถ้าฝันนับวันรอการสิ้นสูญ จึงอยากชวนเจ้านำฝันสองเรามารวมลงทุนสร้างหวังบนทางสายฝุ่นเอาใจคำชนลุ้นลุยงานหนัก ให้น้องเป็นหา อายอาสาเป็นแหง อายเป็นคนหาเจ้าคอยเก็บแบงสร้างฝันด้วยแรงที่อุ้มด้วยรัก เห็นดีน้ำบ่หรือมีแล้วบ่คนที่เจ้าหา ส่งยิ้มแทนการรับปาก ก็ได้เดินทางกัน ตกลงบ่นางได้แต่งตั้งเจ้าเป็นหวานใจ ขายความคิดนี้ฝากไว้เป็นการบ้านใจให้ลองช่วยฝัน อย่าตัวกันนะ ถ้าน้องมีคนชายในฝัน แต่ถ้าน้องเห็นงามตามนั้นเรามาสร้างฝันร่วมกันเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมสู่มหกรรมคอนเสิร์ตนะครับ ตุ้มฮักตุ้มโฮมชัยภูมินะครับผม กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ให้น้องเป็นทาง อายอาสาเป็นแห่ ได้เป็นคนหาเจ้าคอยเก็บแบ่งสร้างฝันด้วยแรงที่อุ้มด้วยรัก เห็นดีน้ำบ่หรือมีแล้วบ่คนที่เจ้าหา ส่งยิ้มแทนการรับปาก ก็ได้เดินทายกัน ตกลงว่านางทายแต่งตั้งเจ้าเป็นหวานใจ ขายความคิดนี้ฝากไว้เป็นการบ้านใจ ให้ลองช่วยฟัง อย่าตัวกันเด้อถ้าน้องมีคนชายในฝัน แต่ถ้าน้องเห็นงามภาพนั้นเรามาสร้างฝันร่วมกันเด้อ ขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับแฟนๆ FC นะครับผมทางทุกๆทั่ว ประเทศไทยนะครับผมและกับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับผมเดินทางให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะผู้จัดนะครับผมหลายๆท่านด้วยกันนะครับในวันนี้นะครับผมพวกแม่ๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับกับ เบียร์ พร้อมพงษ์ศึกวันดนเพลงนะครับผมได้มา ร้องเพลงนะครับผมในงานแห่งนี้นะครับผมได้จัดกิจกรรมร่วมกันนะครับในวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมมากมายนะครับหลากหลายรูปแบบนะครับผมให้พี่น้องนะครับผมให้แฟนเพลงทุกๆท่านนะครับผมได้ลุ้นระทึกใจกันแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นค่ำคืนที่พิเศษนะครับ <laughs> แหมมาแต่หนองคายขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ ครับผมครับผมขอบคุณแรงเชียร์แรงใจนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับผมทางกรุงเทพมหานครนะครับขอบคุณนะครับผมทางชลบุรีนะครับผมทางทีมพี่ณเดชน์นะครับขอบคุณทางโรงพยาบาลชัยภูมินะครับทีมพี่หมูนะครับผมทีม ครับขอบคุณครับขอบคุณทางโคราชด้วยนะครับขอบคุณนะครับอาจจะไล่ไม่หมดทุกๆจังหวัดนะครับผมยังไงก็ขอกราบขออภัยนะครับผมเนาะนะฮะ ผ่านไปเพลงเมื่อกี้นะครับหยิบมาฝากกันนะครับผมเป็นบทเพลงนะครับผมที่ไม่ได้ร้องมานานนะครับ ฝากอีกหนึ่งบทเพลงครับ ฮักและคิดฮอดทุกคนนะครับผม ผลงานเพลงเก่าๆนะครับผมของพี่มนต์แคนแก่นคูณครับยังคอยที่ซอยเดิมครับผลงานเพลงนะฮะ ห้องเช่าในน้อยปากซอยมีร้านเซเว่น เลิกงานตอนเย็น เมื่อก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน สุขตามประสาคนบ้านทุ่งเข้ากรุงเจอใคร แต่พอเจ้าลาเมื่อบ้านช่วงสงกรานต์เปลี่ยนเงียบไป ตกลงกันไว้ พร้อมวันใดคอยไปมามัน เก็บเงินช่วยกัน สิ่งที่ฝันนั้นคงไม่ ไกล เดินผ่านครึ่งวัน น้องจะพังมันแล้วหรือไร ทุกวันอายเริ่มหวั่นไหวเมื่อเจ้าทิ้งไกลตัวอายลำเค็ญ ผ่านร้านเซเว่น เช้าเย็นเห็นภาพเก่าๆที่เคยแวะซื้อกับข้าวลวกผักนึ่งปลาแม่ค้ารถเข็น ลูกชิ้นปากซอยเดินเกี่ยวก้อยด้วยกันยามเย็น ภาพเก่าหลับตายังเห็นแต่เดี๋ยวนี้เป็นเพียงฝันเลื่อนลอย ความหวังในน้อยอายยังคอยน้องมาสานต่อ อยากทิ้งให้รอ ส่งข่าวมาง้อทำไมให้ คอย แม่บังคับแต่งงานหรือทางบ้านกีดกันน้องกลอย เศร้าคำในคิดน้ำจอยจอยยังเฝ้าคอยน้องที่ ซอยเดิม ยังคอยที่ซอยเดิมครับผมเป็นความใจให้กับ ชาวแรงงานทุกๆท่านนะครับ เดินทางมาให้กำลังใจกับเบียร์พร้อมพงษ์สื่อบันเทิงเพลงในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณอีแม่ทางสปป.ลาวเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบใจครับผม ความหวังในน้อยอ้ายยังคอยน้องมาสานต่อ อย่าทิ้งให้รอ ส่งข่าวมาง้อทำไมให้คอย แม่บังคับแต่งงานหรือทางบ้านกีดกันน้องกลอย เศร้าคำไม่คือน้ำจอยจอยยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิม อย่าพังความหวังเคยเริ่ม กลับมาเติมฝัน เราให้ เต็ม ขอบพระคุณทางด้านแม่กุลีนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ แม่เสียงขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ เป็นอย่างนี้ฮักเบียร์โอ้ ขอบคุณหลายๆนะครับ ถือว่าเป็นวันที่วิเศษนะครับผมอีกหนึ่งวันนะครับผมกับวันนี้นะครับกับ แฟนคลับของเบียร์ พร้อมพงษ์สื่อวันดนเพลงนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> สบายดีทุกคนเด้อนะครับผมแม่ๆทางฝั่งลาวครับผมยินดีหลายเนาะนะครับ <laughs> ขอบพระคุณครับ ครับขอบพระคุณเลยครับ <laughs> ขออนุญาตพี่น้องเนาะนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม เดี๋ยวดีใจเนาะนะครับผมพี่น้องจากต่างประเทศก็มาหลายเนาะมื้อนี้นะครับผมพี่น้องในประเทศไทยเฮาก็หลายนะครับผม ดีอกดีใจหลายนะครับที่ผม ได้มายืนร้องเพลงพี่น้องฟังอยู่ในตรงนี้เนาะถือว่าเป็นความ ภาคภูมิใจนะครับผมกับหนุ่มไรอ่อยนะครับผมจากชีวิต เคยทำไร่ทำนาเนาะนะครับผมตรากตรำมานะครับผมดันด้นมาจนว่า มีแฟนคลับนะครับผมมีพี่น้องนะครับมาหักมาหอมจนมาฮอดเท่าซุมื้อนี้เนาะนะครับผมสมกับคำที่บอกเอาไว้เนาะในรายการนะครับผม <laughs> คนอาซีเคยได้ยินเนาะครับและก็หูจักดีเนาะนะครับเดี๋ยวมื้อนี้มีหลากหลายงานเพลงนะครับผมรวมทั้งใหม่ทั้งเก่าเนาะนะครับมาฝากตอนนะครับกับพี่กับน้องในมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยว ฝากกับผลงานเพลงใหม่ๆเนาะที่บ่เคยร้องอยู่ใส่มาก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับผม แม่ครูอ๋อยขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ฝากอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ เป็นบทเพลงที่นำมาขับร้องใหม่เนาะนะครับผมโดยพี่มนต์แคนแก่นคูณนะครับศิลปินที่เบียร์ชื่นชอบมากที่สุดนะครับ บางคนอาจจะเคยฟังในเวอร์ชันของพี่ไผ่พงศธรนะครับแต่วันนี้นำมาขับร้องให้แฟนๆได้ยินนะครับผมในเวอร์ชันของพี่ มนต์แคนแก่นคูณครับกับผลงานเพลง สุดท้ายคืออ้ายเจ็บครับ ขอบคุณผ้าเช็ดหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หากคำว่า ของเฮาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาด อ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่า น้องเขียนลงบนใจอ้ายแล้วให้ทุกอย่างเข้าไป ใจอ้ายเลยเจ็บอีหลี ก้มหน้ามองดิน กลืนกลิ่นน้ำตาแพ้พ่ายเขี่ยหาเข็มเย็บหัวใจ เพื่อมีใครทำหล่นตรงนี้แกล้งเดินตามคนเพื่ออำพรางน้ำตาที่มีเป็นอย่างคนหน้าตาดี อย่างน้องนี้เป็นคนใจร้าย โอ้ยใจอ้ายสิขาด เจ็บคักขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็นก็ถูกเกณฑ์เข้าความช้ำใจ ตัดผมล้างสวยอย่างอายน้ำตายังไหลคือ เก่า อายบอกเคยเรียนวิชาอกหักกะสา ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอน ย้อนใจอายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดหอดเบาเบาพัดโดนหัวใจ ก็ เจ็บเกินทนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่พิมพ์ครับขอบคุณมากๆนะครับผม อาจจะหันไม่ได้ทุกด้านนะครับยังไงขออภัยด้วยนะครับ โอเคโอเคครับผม เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวถ่ายใหม่เนาะครับ โอ้ ยใจอายสิขาด เจ็บคักขนาด จนบ่อยากขอหน้าไป เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกเกณฑ์เข้ากลมช้ำใจ ตัดผมล้างสวยอยากอายน้ำตายังไหลคือ เก่า อายบอกเคยเรียนวิชาอกหักกระสา ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอนย้อนใจอายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดหอดเบาเบา นัดโดนหัวใจ ก็ เจ็บเกินทน ขอบคุณหลายๆนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณทางพี่แก้วด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม <laughs> ฉายาคู่กันครับผมพี่ แม่ไก่พี่แก้วครับคำไหลคำหลอกครับผมคณะกรรมการ <laughs> จัดการในวันนี้ คำไหลรายงานตัวครับ <laughs> คำหลอกแล้วครับยุสายครับ ยางขึ้นมาเมื่อกัน แห่งผู้หน่อยโอ้ย ครับผมขอบคุณครับ <laughs> น่ารักจังเลยขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ อาจจะเห็นว่าเบียร์เป็นผู้ชายที่แข็งกระด้างเนี่ยจักหน่อยนะครับผมแต่ว่าจังใดกะ มาของหวานๆอยู่เด้อ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> อุ้มตุ๊กตาหน้าตาอาจจะบ่ให้ปานใดครับ แต่ว่ากับภูมิใจที่ได้อุ้มเนาะ ภูมิใจหลายครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับผ่านไปเมื่อกี้นะครับผมกับผลงานเพลงนะครับที่ไม่เคย ร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะครับผมงานนี้เป็นงานแรกนะครับ <laughs> จัดให้เป็นพิเศษนะครับสำหรับแฟนๆนะครับคนฮักเบียร์ตุ้มฮักตุ้มโฮมนะครับผมในปีนี้นะครับผม ครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยเฮ็ดจังไดจังสิถึงใจเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ไผ่นะครับ ส่งอีกหนึ่งงานเพลงนะครับเป็นงานเพลงที่เบียร์ไม่เคยร้องมาก่อนเหมือนกันนะครับผมเป็น ผลงานเพลง ศิลปินอีกหนึ่งท่านนะครับ ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามาเป็นทหารหนุ่มทบสอง อีสานมาประจำการ ชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงหายวาเว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจอมตอนนี้ ลมดึกโชยมา วิววี คงหลับฝันดีกัน ตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกราดระเวนเสียชนเดินดื่นเดือนเงาดาวตกเสียงนกลาคืนแววซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เทือกเขาภูโด ทาบทะมึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับสังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเอของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด้ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยา มีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้ จะมันโทรมา เพื่อเขาผู้โด ทาบข้ามันไกลมากมายความลับ กี่ดวงชีวิตที่มอดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในนอกอดปืนยืนยามตีสามกว่าป่าเสียงโอละเอียของแม่แววมา หัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด อยู่ป้อมในนอกอดปืนยืนยามตีสามกว่าป่าเสียงโอละเอียของแม่แววมา หัวใจครวญว่า คิดฮอดบ้านเด้ เอาไหมครับ เอาไมค์จะหลุด ขอบคุณครับ ผลงานเพลงนะครับในแนวเสียงของ